วันนี้เราจะพามาเที่ยววัดสุวรรณคีรีปิฎกนะครับผมอยู่ในตัวเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับผมซึ่งสภาพหรือบรรยากาศที่นี่สวยงามมากครับผมก็อยู่ลพบุรีมาเป็นปีแล้วนะครับ แต่เนื่องจากไม่รู้ครับ เนื่องจากอาจจะหายากนิดนึงครับไม่ผมหาไม่เจอครับ แต่ก็ผมลอง search หาในโซเชียลก็เลยเจอวัดนี้ครับผมเรา ช่างกล้องพามาดูบรรยากาศนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผม เป็นวัดแบบอยู่บนเขานะครับผม บรรยากาศสวยมากครับผม อันนี้อยู่น่าอยู่ชั้นบนสุดของวัดนะครับผม นี่ครับ จะแพนเห็น รอบๆตัวเมืองนะครับ อันนี้เป็นรอบๆตัวเมือง ของจังหวัดลพบุรีครับ บรรยากาศสวยงามมากครับผม แล้วก็นี่ครับ ช่างกล้องครับผมแพนมุมนี้ครับ นี่ครับผม แพนขึ้นบนเลยครับ บรรยากาศดูครับ สวยงามมากครับผม นี่ช่างกล้องตามมาเลยครับ นี่ครับดูบรรยากาศซะก่อนครับผม เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดลพบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็มากราบ ไหว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดวัดให้ใน YouTube นะครับผมว่าวัดอยู่ในบริเวณไหน หรือปักหมุดในข้อความนะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศ เขา แล้วก็ ชั้นบนสุดก็จะมีพระองค์ใหญ่มากครับผมนี่ครับพระประธานช่างกล้องของแพนข้างในนะครับ เพื่อนๆที่มาก็ต้องมา ถึงชั้นบนสุดเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ชั้นข้างล่างกว่า ชั้นนี้ก็จะมีองค์พญานาคให้กราบไหว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราถ้าตัดภาพได้ก็จะตัด ถ่ายให้ดูนะครับว่าบรรยากาศ ตรงองค์พญานาคเป็นยังไงครับผม นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ เรากำลังลงไปจากชั้นดาดฟ้าของวัดนะครับ เราจะถ่ายแผนจากข้างบนไปลงไปข้างล่างนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างครับ เป็นวัดออก แนวถ้ำนะครับผม บรรยากาศสวยงามมากครับ นี่เป็นบรรยากาศ ส่วนหนึ่งของวัดนะครับ อันนี้เป็นโซนของถ้ำมหาโชคถ้ำมหาโชคจะมีเจ้ามหาจักรพรรดิ ดีนานาคราชอยู่ที่นี่ครับผมแล้วเข้าไปดูข้างในเลยครับ นี่ครับผมซึ่งบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นถ้ำครับ บรรยากาศสวยงามมากครับผมนี่เป็นตอนกลางวันนะครับ แต่ในถ้ำมืดครับแล้วเราก็ต้องทางวัดก็ติดไฟนะครับผม นี่เลยครับผมช่างกล้องตามมาครับ นี่ก็เป็นบริเวณองค์พญานาคนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ปักหมุดไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจมากราบไหว้ที่วัดนะครับผม คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม กราบสวัสดีครับ ก่อนจากไปเราจะพาชมบรรยากาศทางขึ้นนะครับ ของวัดครับผมนี่ครับผม บรรยากาศทางขึ้นของวัดก็จะมีเจดีย์ อยู่ด้านล่างครับ บริเวณนั้นก็สามารถจอดรถได้ประมาณ 5-7 คัน แล้วก็เพื่อนก็เดินขึ้นมากราบไหว้ องค์พระได้ข้างบนครับผม คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม กราบสวัสดีครับ ไม่มีที่นะครับ